วาล์วน้ำไททันตัว เจ็ดสิบหกจุดห้า องศานะครับ ก็มีเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ ถามเขาว่านะช่วยดูวาล์วน้ำไททันตัว เจ็ดสิบหกจุดห้า ให้หน่อยว่าเบอร์แท้มันเบอร์ไหน แล้วผมสามารถจะไปดูที่ไหนได้บ้างนอกจากนะนะครับ วันนี้เราก็เลยมาทำคลิปเพื่ออธิบายและบอกว่าเราจะดูจากตรงไหนได้บ้างนะครับ ถ้าถามว่าดูจากตรงไหนได้บ้างเนี่ยก็คืออาจจะต้องดูตามร้านอะไหล่ใกล้ๆบ้านก่อน หรือไม่ก็ศูนย์บริการชั้นนำศูนย์บริการของมิของมิตซูอ่ะก็คือลองถามว่ามีไหมอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วส่วนเบอร์แท้เนี่ยเดี๋ยวจะอ่าอัดคลิปคลิปนี้แหละจะทำให้ดูว่าเฮ้ยนี่คือเบอร์นี้เบอร์นี้เวลาไปดูที่ไหนก็จะได้ง่ายสำหรับเราและเขาด้วยนะครับ ส่วนหาแล้วถ้าไม่มีหรือยังไงเนี่ยก็สามารถทักเข้ามาถามได้เราก็จะแบ่งปันให้กันได้นะครับ นี่ก็คือวาล์วน้ำนะครับที่บอกไปเมื่อตอนต้นนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูเบอร์แท้นะครับ แบบไม่ต้องกักกันเลยนะครับ เต็มๆนะครับนี่ เบอร์นี้เลยนะครับ ส่วนข้างในประมาณนี้นะครับนี่ ให้ดูนะครับ จะได้ไปหาดูกันนะครับ แต่ถ้าเกิดดูแล้วถ้าไม่มียังไงหรือไม่อยากหาก็ ทักมาได้นะครับ เดี๋ยวจัดการให้ครับผม อ้าวไหน เจ็ดสิบหกจุดห้า อยู่ตรงไหน เดี๋ยวอาจจะต้องแกะตรงนี้ออกหน่อยเนาะปึ๊บ สักครู่นะครับ เรียวๆกันไปเลยปึ๊บ อ่าอยู่ตรงนี้นะครับ เจ็ดสิบหกจุดห้า นี่เห็นไหม เจ็ดสิบหกจุดห้า องศานะครับ ก็ น่าจะรู้และเข้าใจกันแล้วเนาะว่าหาตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ส่วนอย่างที่บอกถ้าหาไม่ได้หรือไงก็สามารถทักเข้ามาถามได้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ใครที่ ดูคลิปแล้วว่ามีสาระความรู้ในการเลือกดูอะไรเนาะก็ กดเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามไว้จะได้รับชมคลิปแบบนี้นะครับ บอกว่าอะไรใช้ด้วยกันได้ ใช้อะไรอย่างนี้เนาะจะได้มีความเข้าใจตรงกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้กับวาล์วน้ำไททัน เจ็ดสิบหกจุดห้า องศาครับผม